สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะปามาเก็บผักสีเสียด ผักสีเสียดในญี่ปุ่นก็มีเด้อ ใครว่าบ่มีบ่ใจ้เด้อ เอาเม็ดมาจากบ้านเฮาเนาะเนาะ อีแม่บอกให้อีแม่เก็บให้แม่ใครอยากกินผักสีเสียดแด่ แม่ก็เก็บเม็ดมาให้ก็เอามาหว่านที่สวน มาหว่านที่สวนปีแรกบ่ได้กิน พอปีที่สองมา อันก็ยังบ่ได้กิน ปีที่สามที่สี่แล้วมันเม็ดมันแพร่กระจายไป กำนี้ได้กินนักขนาด ได้กินปีที่สี่ที่ห้า อย่างที่เห็นเนี่ยเจ้า มีตึงหญ้า ตึงหญ้า ตึงผักสีเสียด โอ้ ได้เต็มตะกร้า เกือบจะเต็มตะกร้า ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นมันเป็นฤดูฝน พวกพืชผักผลอะหยังก็จะงาม โดยเฉพาะหญ้าเจ้า หญ้านี่ โห ถอนแล้วถอนแหมมันก็ยังออกมาเหมือนเดิม นักขนาด บ่รู้จะเยียะจะใด ถอนสามสี่รอบแล้วนะเจ้า ญี่ปุ่นก็แฮง แต่งตัวบ่เหมาะสมขออภัยเด้อเจ้า เพราะว่าอั่นบ่ได้ตั้งใจมาเก็บ มาดูแล้วโอ้ เห็นว่างามเลยนี่ ได้ปอเหมาะแล้วก็จะปิ๊กบ้าน เนี่ยใส่จนคูเลย